ลุยกันเลย นะอันนี้พี่ป๊อปปังๆนะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ จะเติมถ่านกันก่อนเนาะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านนะ เรียวๆเลยนะครับร้านนี้ชื่อร้านอะไรเอ่ย
เอาประทีป
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อปอประทีปบางนมโค
เส้นอะไรดีพี่
เอาเส้นเล็กเส้นเล็ก นี่นะฮะพี่ชายชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อประทีป
พี่ประทีปเหรอ
ครับ
อ๋อโอเค นะฮะเดี๋ยวเอาพิเศษลูกชิ้นให้ผมนะ ผมชอบมาลูกชิ้นโอ้โหนี่น้ำร้อนมากเลย ไอแบบขโมงชงเฉงเลยนะ นี่ ร้านบ้านๆร้านบ้านๆร้านบ้านๆ นี่ฮะร้านบ้านๆไม่มีอะไรที่แบบ ตกแต่งอะไรมากมายเลยนี่นั่งกินกันแบบนี้เลย โคนต้นไม้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ <laughs> มีไอ้เหมียว <laughs> ร้านบ้านๆแบบนี้ นั่งกินโคนต้นไม้ อยู่นี่นะฮะ เนี่ยฮะตรงหน้าวัดบางนมโคตรงนี้นะครับนี่ปากทางเข้าวัดบางนมโคนะ นี่บริเวณนี้แหละอยู่ติดกับนี่แหละฮะป้อมตำรวจนี่ฮะ มาทานที่นี่ได้ปลอดภัยแน่นอนนะฮะอยู่ป้อมตำรวจ ไปเดี๋ยวไปดูเนื้อของพี่ชายเขา ไอ้เนื้อนี่มันมีอะไรบ้างพี่
มีเอ็นแก้วมีอะไรแบบ
เอ็นแก้วอันนี้คือ
อันนี้ ไอเนี่ยแบบ
เขาเรียกอะไรเอาพี่เรียกไม่ถูกอีก
เอ็นแก้วอันนี้ก็เอ็นแก้ว
เหรออันนี้เอ็นแก้ว เหรอ
อืม
โอ้โหนี่สายเนื้อนะสายเนื้อนะถ้าใครชอบกินเอ็นแก้วแบบนี้เลยมาเลยพี่ นี่ชามเท่าไหร่พี่ชามอะไรเนี่ย
สามสิบ
สามสิบบาท พี่มินมันจะได้กำไรไหมเนี่ยมันได้กำไรไหมเนี่ยได้อยู่นะพออยู่ได้นะพี่นะ
ได้ ครับ
อืม โอ้ยอันนี้อันนี้อะไรนะสบงสบายเหรอ
อันนี้เครื่องเครื่องใน
เครื่องใน
ครับ
เหรอใส่เครื่องในให้ผมด้วยก็ได้นะพี่ อ่าใส่ไปเลยผมใส่ทุกอย่างผมใส่ทุกอย่างเดี๋ยวพี่ไปคิดราคาผมมาแล้วกัน ผมชอบ โอ้โหนี่ฮะ อันนี้ที่ผมสั่งนี่คืออะไรก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เดี๋ยวเนื้อ
เนื้อตุ๋นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยป่ะหรือว่าเนื้อธรรมดา
ครับ เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นใช่ไหม
ครับ
อืม โอ้โหใส่ไม่อั้นเลย ให้เยอะด้วยนะสามสิบบาทเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคิดราคาผมอีกทีแล้วกัน มาอุดหนุนกัน คือที่ ไลฟ์ให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยไม่มีอะไรหรอกเพราะว่า ช่วงนี้มันค้าขายมันก็ฝืดๆเนาะเราก็แนะนำให้รู้จักร้านกันเนาะเพื่อใครอยู่แถวๆบางนมโค อำเภอเสนานะฮะ อำเภอเสนาเนี่ยนะครับ เอาเอาเป็นว่าอยู่ละแวกนี้แล้วกันนะครับอยากกินก๋วยเตี๋ยวช่วงกลางวันเที่ยงๆเนี่ยพี่ป๊อปแนะนำ มานี่เลยร้านพี่ประทีปนี่นะฮะก๋วยเตี๋ยวไส้เนื้อนะฮะบางนมโคนี่ ของพี่ประทีป ทำเองคนเดียวนะ ฉายเดียวตลอดนะครับ นี่ฮะร้อนๆแบบนี้เลย เอาโต๊ะไหนดีพี่เอาโต๊ะนี้นะ โอ้โหบ้านๆจริงๆพี่ นี่ได้แล้วครับคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวไส้เนื้อประทีปอุ้ยแต่น่ากินนะ ราคามิตรภาพมาก มาเดี๋ยวมาชิมกัน นี่ ใส่พริกน้ำส้ม มันต้องเป็นน้ำส้มแบบนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
น้ำส้มอะไรนะตั้งแดงเนี้ยนะ
มันแล้วแต่มันไอ้นี่เขี้ยวก็มีพี่
เหรอ อันนี้ให้ให้
เส้นอะไรพี่
ให้เจ้าของร้านถ่ายให้เลยนะเนี่ย ใส่ อื้อหือ อร่อยคุณผู้ชม คืออร่อยอยู่ ราคาก็แบบว่าชาวบ้านชาวบ้านอะนะฮะ อื้อหือ ลูกชิ้นใช้ได้ ลูกชิ้นเนื้อแท้ เอ็นแก้ว อื้อหือ เอ็นแก้วแบบ เด้งๆ อืม นี่ลูกชิ้นเนื้อแท้ๆนะ ลูกชิ้นเนื้อแท้นะ อื้อหือ อืม เนื้อตุ๋น อื้อหือ อร่อยคุณผู้ชม ว่างๆมา แวะมาได้ที่หน้าวัดบางนมโคก๋วยเตี๋ยวเนื้อพี่ประทีปโอเคบ๊ายบายขอบคุณนะครับ